แสงทองส่องฟ้า ขึ้นบ่โดนดอก20 นาทีก็ลงดอก อันแบตเตอรี่บ่ค่อยอันนั้น แบตเตอรี่บ่ค่อยดีเก็บไฟบ่ค่อยอยู่
บริษัทคุณจตุรงค์นะครับไปเรียนนครครับ 18:15 นะครับติดต่อรถจากกลาง07ด่วนครับ คุณจตุรงค์นะครับไปเรียนนครครับติดต่อรถจากกลาง 07 นะครับ
ต้องมีเวลายาวกว่า 1 นาที ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ไปฮอดบ้านแจ้งพอดีละ แจ้งโคโลพอดีละไปฮอดบ้าน อันรถคันนั้นถอยออกแล้วบัดทีนี้เดี๋ยวก็รถก็เข้ามาอีก
คุณมาโนชนะครับไปสกลนคร คุณปริวัติไปเรณูนครนะครับเวลาด่วนเป็น 18 นาฬิกาตรงทางจอที่หมอชิดให้ติดต่อรถจากกลาง 07ครับ
คนนั่งท่ารถได้ซ้ายอยู่ เพิ่นที่หมอชิต นั่งท่ารถ
บริษัทคุณจตุรงค์นะครับไปเรณูนครนะครับติดต่อรถทางกลาง07ด่วนนะครับรถหมดเวลานะครับคุณจตุรงค์ครับ
กำลังเอิ้นคนมา
ติดต่อเดินทางไปเรณูนครติดต่อรถทางกลาง07นะครับ
พี่น้อง บขส.โอ้ยเสลียดหลายขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอโทษขอโทษ ไผ <coughs> โอ้ยเสลดคันคอพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
ประกาศครั้งสุดท้ายนะครับคุณจตุรงค์ครับไปเรณูนครนะครับ 18 นาฬิกา 15 นาทีติดต่อรถการไฟฟ้าศูนย์เจอด่วนนะครับรถหมดเวลานะครับ คุณจตุรงค์ครับไปเรณูนครนะครับติดต่อรถการไฟฟ้าศูนย์เจอด่วนนะครับรถหมดเวลา
สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ Happy New Year ปิดปากไว้เจ้าของเป็นโรคหอบหืดกินนั่นกินนี่ย้านอาการหอบกำเริบ เลยปิดปากตลอดรายการเลยพี่น้อง อันค่าเข็นอยู่ บขส. ก็แพงแพง อันเข็นจากอันนั้นลงมาพี้ 100 พะนะ ค่าเข็นแพง แต่ก่อนนี่เอาบ่หลายเด้ บัดเดี๋ยวนี้เอาเป็นร้อยนี่แหมพี่น้อง ค่าเข็นนะ เข็น 10 เที่ยวได้เป็นพันจะได้บ่ ค่าเข็นแพงแพง เข็นของนี่สองกล่องนี่คิดแล้วถืกละกล่อง 50 บาท เนี่ยเข็นมาสองกล่อง สองกล่องนี่แหม สองกล่องนี่แหมพี่น้อง สองกล่อง 50 บาทแพง